ทานะปาระมีสัมปันโนทานะอุปปาระมีสัมปันโนทานะปรมัตถปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีล ปารมีสัมปันโนศีล อุปปาระมีสัมปันโนศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปาระมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปาระมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปาระมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปา ระมีสัมปันโนขันติปรมัตถปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปาระมีสัมปันโนสัจจะอุปปาระมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานปาระมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปาระมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปาระมีสัมปันโนเมตตาอุปปาระมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปาระมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปา ระมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปาราปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปาระมีสัมปันโนทัสสะอุปปา ระมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปาระมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาระมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉา มิ นะมามิหัง